ทีมงานเทพนมร่วมกับคุณประทวนคำดวง นำบั้งไฟบั้งนี้ทำการจุดถวยฟ้าพระยาแถน รวมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชุมชนสาวแหประจำปี65ขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆทำคะแนนได้เยอะๆ เทพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ เรียบร้อยเนาะไฟดำเนาะ
เรียบร้อย
ขอทีมงานเทพนมจงโชคดี
3 2 1ไป
ไปลูกไป ดันไป ดันไป ติดฐานนิดนิด
เฮ้ยโหดมันห้าครับกองก้นซ้ายกองก้นขวาไปได้เสยครับ เทพพนมครับ
โอ้นางมาเป็นทอหัวกว่า
ติดฐานนิดๆแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม
ติดฐานไหลเติบกว่านี้ตอนนึงละ
รูปร่างแบบนี้
ว่าจะเข้าข้อได้บ่
จะต้อง ไหล หรือ
ว่ามันเข้าข้อได้อยู่ครับคุณ อ๋อ ควันมาทั้งที่
ไหลหรือบ่ไหล
ไหลหรือว่าไหลมารอลุ้นกันครับ รอลุ้นกันครับไหลหรือว่าไหล ลุงหลอดก็ว่ากล้าตัด คลิปครับพอหยุดเลยครับพอยานมันไหล พอเป็นมงไฟติดฐานครับ แต่ว่า อ๋อติดแล้วครับติดแล้วครับ มีคนเห็นแล้วครับยอดมันบ่ไหลครับบ่ไหล
บ่ไหล ว่างหางเลยนะครับ
ติดแล้วครับวางหางเรียบร้อยแล้วครับ มารอลุ้นกันที่โชคที่หมานครับ เกือบต่ำๆครับเกือบ90 10 วินะครับผม รอลุ้นกันไปครับ บ่ไหล
เป็นบั้งไฟที่ติดฐาน แต่ว่าบ่ไหลครับ
บ่ไหลครับสุดยอดครับ
ของเขาดีจริงๆ
เทพนมครับ วางหางแล้วเขาหลังเมฆครับรอลุ้นกันไปครับ170ผ่านไป
โอ้มาขึ้นอาได้ก่อน
ออกมาแล้วครับเบาดีความดีครับ รอลุ้นกันไปครับเบิ่งกันไปครับ
เบิ่งกันไปนะครับเพราะว่าเป็นบั้งไฟที่ไหลมาพอประมาณเอาเป็นประมาณนะครับ
ไฟติดฐานพอประมาณครับรอลุ้นกันไปครับ
ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ
ตัวใหญ่นะครับผม
ในช่องแจ้งๆนะครับ
230ผ่านไป280ผ่านไป
หลุดมาสิมีดำอีกพักหนึ่งครับดำหนาๆนะท่าน300ผ่านไป
300ผ่านไป
หันมาดูหันมาดู10 คะแนนผ่านไป
10 คะแนน
เลข20เลข20บายมาก20ผ่านไป
20ผ่านไป
ยังทำเวลานะครับ ลดระดับตามลงมา 330
เทพนม 330 ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ